นี่มีโอกาสได้มาเที่ยวสวนทุเรียนจิ๊บจับนะครับ ได้มาสัมผัสรสชาติของทุเรียน ว่าความแตกต่างจากที่ที่ที่เคยกินมานะครับ ดูนะครับ ผูใหญ่ ๆ ครับ อืม รสชาติครับ แตกต่างจากที่เคยสัมผัสมาครับ จากที่เคยได้ไปกินทุเรียนต่างๆ ทุเรียนภูเขาไฟเอยอะไรเอยครับ ที่นี่อร่อยกว่ามากครับ ทุเรียนโอโซนครับ รสชาติ หวานมันอร่อยครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านมาทางจังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิตนะครับ แวะนะครับ ก่อนถึงทุ่งป่ากระเจียวครับ อร่อยครับ ทุเรียนอร่อยครับ ช่วงนี้กำลังดกมากครับ ขอเชิญชวนนะครับ ทุเรียนสวนจิ๊บจับครับ อร่อยครับ ทุเรียนออร์แกนิกครับ ทุเรียนปลอดสารพิษครับ อร่อยมากครับ ดูนะครับ อีกอีกภูนะครับ อืออร่อยครับ อร่อย เชิญนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ ให้ได้มาสัมผัสนะครับ ทุเรียนออร์แกนิกครับ แล้วท่านจะไม่เสียใจครับ ขอบคุณครับ